คุณตะวัน
ไม่มีตัดผมให้
ให้เมียตัดผมให้โอเคค่ะไปตัดผมให้คุณตะวันกันนะคะทุกคน
แปลงโฉม
สวัสดีค่ะสเปกรบเนี่ยนะวันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะมาตัดผมให้คุณสามีนะคะภาษาไทยตัดผมให้สามีภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์กัดสออยประไดนะจ้ากัดสออยประไดนะจ้านี่นะคะสามีน้องปีบอกว่าเอาให้หล่อๆเลยนะคะน้องปีบอกว่าจัดให้ค่ะนี่นะคะ ตัดไปด้วย ก็ดูลอตเตอรี่ไปด้วยนะคะโอ้ยบ้านฉันนี่มีแต่ลอตเตอรี่นะคะสามีก็บอกว่าดูผมดูผมมัวแต่ดูลอตเตอรี่นั่นแหละ บอกสามีว่าจะเอาลอตเตอรี่มาแปะอีกหรือพอแล้วสามีว่าพอแล้วมันเยอะแล้วเท่านี้แหละเยอะมากๆแล้วไม่รู้ว่ากี่ใบแล้วเต็มไปหมดเลยมองไปตรงไหนก็มีแต่ลอตเตอรี่ในบ้านตื่นมาก็เห็นแต่ลอตเตอรี่นะคะไม่เคยถูกสักทีนะคะทุกคนค่ะใครเอามาให้ก็แปะใครเอามาให้ก็แปะตอนนี้ก็เต็มบ้านเลยค่ะทุกคนค่ะเยอะมากๆค่ะ นี่นะคะตัดผมเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะหล่อมากนะคะโอ้โหเสยหน่อยนะคะ หล่อจริงๆนะคะคุณ หันหน้าตรงๆหน่อยค่ะ สบามจะนับนะจ้า